วันสำคัญเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สิบสี่ พฤศจิ วันพระบิดาแห่งฝนหลวง สิบสี่ พฤศจิ วันเบาหวานโลก สิบเก้าถึงยี่สิบสอง พฤศจิ ครม.ไฟเขียวหยุดยาวกระตุ้นเศรษฐกิจในประเทศ ยี่สิบ พฤศจิ วันกองทัพเรือ ยี่สิบห้า พฤศจิ วันประถมศึกษาแห่งชาติ ยี่สิบห้า พฤศจิ วันสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้า ยี่สิบหก พฤศจิ วันขอบคุณพระเจ้า ยี่สิบเจ็ด พฤศจิ วันสาธารณสุขแห่งชาติ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิ วันสร้างสุขภาพแห่งชาติ ขอให้ระลึกถึงความสำคัญและพักผ่อนกันอย่างมีความสุขนะคะ สวัสดีค่ะ